หน้าไหน นะของโยมอ้างมันมาจากที่หนึ่งแต่เวลาท่านมาเปิดดูหนังสือของโยมท่านเอามานะ55ท่านก็ต้องใส่หน้า55นะ เปิดเห็นหน้าไหนอ้างตรงไหนแล้วก็ใส่หน้าตรงนั้นลงไป ถ้ามันยังไปที่หน้า55แล้วมันไปสิ้นสุดที่หน้า56ก็เขียนว่า 55-56 อย่างนี้นะคะถ้าเราเอามาใช้ตรงนั้น2หน้า นะแต่เวลาเราเอามาใช้คำกรุณาอย่าใช้คำให้เหมือนกันสมมติว่าในประโยคนั้นมีคำทั้งหมด30คำ30คำท่านจะต้องเริ่มต้นและก็สิ้นสุดด้วยประโยคของท่านอย่างน้อยตัดออกไปเลยนะฮะตัดออกไปเลย 25% ตัดออกไปเลย 25% นั่นหมายความว่าท่านจะต้องเติมคำของท่านประมาณ 5% ถูกไหม แต่ถ้าคนเก่งเก่งมากๆเลยนะทำวิจัยเก่งมากๆนะเอาประโยคนี้มาใช้แต่ว่าเขาจะใช้ คำของเขา 25% แล้วยังคงไว้ประโยคเดิม 5% อย่างเช่นกรณีอาจารย์ yasothara Siripaprapakorn ได้กล่าวว่าผีปู่ตาเป็นดวงวิญญาณที่ประจำชุมชน
ถูก
มีอิทธิพลและบทบาทในชุมชนอย่างมาก จบแค่นี้นอกนั้นท่านร่ายของท่านเลยดังนั้นผีปู่ตาจึงมีอิทธิพลต่อบ้านชุมชนแห่งนี้ในด้าน 1 2 3 4 5 6 7 ท่านก็ใส่ของท่านไปโดยท่านพิมพ์อักษรของท่านไม่ใช่ว่าไปเอามาจากของอาจารย์ยโสธราเอามาทั้งดุ้นแล้วก็มาอ้างเอามาทั้งดุ้นแล้วมาอ้างเอามาทั้งดุ้นท่านเราต้องเกลาเป็นคำของเราเป็นพื้นที่ของเราเป็นประโยคของเราด้วยนะคะ
ของผมใช้เป็นเจ้าอาวาสหนึ่งแล้วก็อาจารย์ที่ผู้ประกอบพิธีหนึ่ง ก็เลยก็อ้างเขาแล้วแต่ว่า
เกลาคำในบรรทัดนั้นไหม
ก็เก่าอยู่นะ
อ่าฮะก็
ก็ประมาณใช้ประมาณท่านจำไม่ผิดก็ประมาณ 15คำ
สมมติว่าท่านทำเรื่องสะเดาะเคราะห์
ใช่
แน่นอนแหละว่าอาจารย์เนี่ยเขาพูดว่าสะเดาะเคราะห์เนี่ยคืออะไรแต่ถ้าเป็นกรณีเราสัมภาษณ์แล้วอาจารย์คนนั้นเขาพูดมาสามารถใช้ได้ทุกคำประโยคเวลาท่านเอามาเกลาแล้วสามารถเอามาเกลาได้แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเอามาจากเอกสารเอามาจากหนังสือแบบนี้ท่านจะคงไว้แต่คำสำคัญของเขาแต่ว่าเราจะต้องใส่ความรู้ความเข้าใจในพื้นที่นั้นๆของเราลงไปด้วย
ใช่ มันเป็นความเชื่อนะถ้าเอาหนังสืออ้างมันก็ แต่ละที่มันเชื่อไม่เหมือนกันอ่ะแต่ของพี่ก็ไม่ได้เอาจากหนังสือนั้นแต่ว่า
ใช่ อือฮึ
เอาจากที่